ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมพวกผมอีกเช่นเคยนะวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Roblox นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ Sakura Stand นะอ่า จากที่ทุกคนเห็นชื่อคลิปผมวันนี้ผมจะมารีวิว Rimuru นะครับผมอ่าฮะอ่าเป็นอนิเมะดังเลยครับผมอ่าไม่รู้ดังหรือเปล่านะพูดไปก่อนแต่ผมชอบอนิเมะเรื่องนี้พอสมควรเลยนะฮะติดตามทุกตอนนะครับผมอ่าแล้วเราก็จะไม่เสียเวลามาพูดมากทำเพลงอะไรแถวนี้นะเราก็จะไปดูคลิปกันเลยนะครับผม ต่อจากนี้ครับเราก็จะมาพูดเรื่อง skill ของ Rimuru กันบ้างนะครับผม เราจะมาพูดเรื่อง passive ของ Rimuru นะมีอยู่สอง passive นะ passive แรกของเขาก็คือจะสามารถวิเคราะห์ศัตรูได้นะครับผมอ่า วิเคราะห์ศัตรูยังไงวิเคราะห์ศัตรูคือเราจะใช้เมาส์ไปชี้ใส่ศัตรูหรือ player คนอื่นนะผมมันจะมีชื่อตัวละครบอกนะฮะอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ passive ที่สองของเขานะครับผมก็จะรีเลือดนะครับผมทุกๆห้าวิจะรีเลือดห้าสิบก็ผมประมาณ หนึ่งวิเท่ากับห้าสิบนะฮะแต่มันจะรีวิวประมาณ ห้าวิคือรีห้าสิบเลยถือว่าดีนะครับผมอ่ามี skill รีเลือดคือดี และตัวละคร Rimuru ครับผมมีอยู่สามโหมดด้วยกันนะฮะ อ่าเราไปดูโหมดแรกของเขาโหมดแรกจะเป็น slime mode โหมดที่สองจะเป็น human mode โหมดที่สามจะเป็น sword mode นะครับผมอ่าจะพูดชื่อผิดหรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมอ่าไม่ได้เก่งอังกฤษนะครับ แล้วก็มาดูโหมด slime กันบ้างผมกดตัว Z นะฮะเพื่อเป็นการ แปลร่างเป็นโหมด slime หรือเราอยากกลับเป็นโหมดมนุษย์ครับผมก็กด Z เหมือนเดิมฮะจะกลายเป็นโหมดมนุษย์นะฮะโหมดมนุษย์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครอยากเปลี่ยนเป็นโหมด sword mode ของกดตัว Q นะเป็นการชักดาบมาผมก็คือโหมด sword mode นะฮะนี่ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวโหมดแรกกันก่อนนะเป็นโหมด slime นะฟึบนี่น่ารักไหมครับโหมดนี้ครับจากการคาดเดาหรือเห็นนะไม่ใช่เดาเลยเห็นเลยผมคือจะกระโดดสูงขึ้นนะอ่าถ้าเราเป็นโหมดมนุษย์นะครับผมเราจะโดดขึ้นตรงนี้ไม่ได้นะถ้าเราเป็นโหมด slime จะกระโดดสูงขึ้นนะครับผมนี่เป็นไงเนี่ยคือ ที่มีอีกแบบ นี่ดูโหมดโดดไปถึงนะโหมด slime ถึงแน่นอน อ่ะโหมด slime ผมมีอยู่สอง skill นะฮะ skill แรกผมเป็น skill ตัว T นะครับผม มาดูกัน นี่ไงเหมือนแบบเป็นปล่อยพลังครับผมอ่าทำศัตรูแขนขามีเอฟเฟกต์เลือดไหลด้วยถือว่าสวยนะฮะมี damage อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับมี cooldown skill อยู่ที่ยี่สิบห้าวิครับผมถือว่าดีนะฮะไม่ได้นานไม่ได้นานจนเกินไปแถม damage ก็ใช้ได้นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบเลยเรามาดู skill ต่อไปกันบ้างผมของโหมด slime นะ skill นี้จะเป็น skill Y นะครับผมถ้า skill Y จะเป็นการฟื้นฟูให้ผู้เล่นคนอื่นหรือ player คนอื่นนะฮะจะฟื้นฟูเลือดประมาณหนึ่งร้อยนะครับผม cooldown skill ที่ยี่สิบห้าวินะฮะจะเป็นยังไงไปดูกันผมต้องใช้ยักษ์ใกล้ผมเราก็อยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงหน้าอะไรอยู่บนหัวก็ได้ฮะกด Y ครับผม นี่จะดูด จะดูดผู้เล่นเข้าอยู่ในตัวแล้วก็คายทิ้งนะฮะศัตรูก็จะกระเด็นไปหูกระเด็นไกลนะเนี่ยเออ นะครับผมโหมด slime ก็จะมีแค่เท่านี้ผมแค่สอง skill ไปดูโหมด human mode มันบ้างนะฮะ นี่แล้วเก็บดาบก่อนนะฮะ โหมดนี้ผมมีอยู่ห้า skill นะฮะว้าวสุดยอดไปเลยนะครับผม skill แรกนะครับผมของโหมด Human นะเป็นตัว E นะครับผม skill ตัว E เป็น skill ทำให้ศัตรูติดอัมพาตหรือ stun ครับผมจะติดประมาณสามวินะฮะ cooldown skill อยู่ที่สิบวิครับผมถือว่าเร็วนะสิบวิเองถือว่าเร็วนะครับผมแต่ นี่เป็นการปล่อยแก๊สออกมาให้ศัตรูติดอัมพาตนะผมเหมือน เหมือนเป็นแก๊สทำให้เหมือนผงชาอะไรแบบนี้ละมั้งเออต่อไปผมมาดู skill โหมดตัว R กันบ้างเราจะใช้เมาส์ชี้ใส่ศัตรูครับผมผมต้องกดตัว R เป็นการปล่อยลูกบอลใส่นะโอ้โหไม่โดนว่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องล็อกต้องกด shift lock แน่ๆเลยผมว่าเออไม่โดนอ่ะเห็นกันแล้วผมจะมี damage อยู่ที่หนึ่งร้อยผม cooldown skill ที่สามสิบวินะฮะอ่าถือว่ารุนแรงพอใช้นะครับผม skill ต่อไปผม skill ตัว T นะฮะ นี่เป็นไงจะปล่อยไฟอยู่ใต้พื้นนะครับสร้างวงแหวนเวทอยู่ใต้พื้นศัตรูแล้วก็ปล่อยไฟขึ้นมานะเท่มากมี damage ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ cooldown skill อยู่ที่สามสิบห้านะครับผมอ่าก็ถือว่านานนะฮะอืม skill ต่อไปผม skill ตัว Y กันบ้างนะครับผม skill นี้ถือว่าดีนะครับผมบอกเลย อ่าจะเป็นการดูดศัตรูเข้าไปในนี้ผมทำ damage อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะฮะอ่า cooldown skill อยู่ที่ยี่สิบห้าวิเท่านั้นนะครับผมถือว่าดีมากนะครับแล้วก็มาดู skill ultimate ของตัวนี้กันบ้างนะครับผมอ่าเป็น skill ที่ผมชอบนะในอนิเมะก็มีนะครับผมอ่าเป็น skill ตัว F นะฮะเป็น skill โจมตีหมู่ด้วยนะครับผม skill นี้ผมไม่แน่ใจ damage นะครับเท่าที่ผมทำ damage ได้นะก็ damage จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับผม cooldown skill อยู่ที่ที่ผม test นะฮะก็หนึ่งนาทีสามสิบวิครับผม damage นะผมหาในเว็บมันบอกว่าจะลดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมไปทดสอบกับตัวละครเลือดสามร้อยแล้วผมทำเลือดเหลืออยู่ห้าสิบนะครับผมก็ damage ลดไปสองร้อยห้าสิบนะผมผมขอการันตีว่า damage สองร้อยห้าสิบแล้วกันถ้าเป็นตัวอื่นผมไม่แน่ใจว่าจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับอ่าไปดู skill ตัว F นะฮะนี่เป็นการบินขึ้นไปข้างบนฮะจะปล่อยลูกกลมๆแบบแล้วก็แล้วก็ปล่อยแบบลงใส่หัวนะฮะเออในอนิเมะนะครับผม damage ที่สองร้อยห้าสิบตามที่บอกไปก็คือเป็น skill ที่แรงนะครับผมแล้วก็อยู่บนฟ้าด้วยให้ศัตรูตีเราไม่ได้นะไม่ใช่เป้านิ่งนะผมถือว่าดีนะครับแล้วก็ไปดูโหมดต่อไปกันบ้างครับเป็นโหมด Sword Mode นะฮะ ฟิปนี่ เราก็จะมาดูดาบของ Rimuru กันบ้างผมเป็นคาตานะหรือซามูไรไม่แน่ใจนะอ่าก็เรียกว่าเป็นคาตานะแล้วกันเออซามูไรก็ช่างมาเถอะนั่นแหละครับผมโหมดของ Sword Mode ผมจะมีอยู่ห้า skill นะฮะจะเพิ่ม skill หนึ่งมาก็คือไม่ใช่ skill เป็นการคลิกซ้ายผมเป็นการตีธรรมดาที่ผมชอบนะอ่านี่ครับผมเป็นการตีเก้าครั้งนะฮะก็ไม่แน่ใจว่าเก้าครั้งจริงๆหรือเปล่าหรือผมนับผิดไปนะมี damage อยู่ที่ถ้าโจมตีครบห้า เก้าครั้งนะครับผมจะมี damage อยู่ที่หกสิบห้านะฮะมาดูกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเอาหกเหรอเออนับผิดนะผม มาดู skill ต่อไปกันบ้างครับผมอ่าเป็นตัว E นะฮะของโหมดซอสโหมดนี้ครับผมอ่าแล้วก็เล็งใส่ศัตรูครับผมแล้วกด E นี่เป็นการแบบอ่าใช้เวทมนต์ไฟแบบไฟสีดำฟาดลงพื้นนะฮะมี damage ที่เจ็ดสิบห้าผม cooldown skill อยู่ที่ยี่สิบห้านะก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะครับผมอ่ามาดู skill ต่อไปกันบ้างเป็น skill ตัว R กันนะครับอ่าชี้ใส่ศัตรูเหมือนเดิมนะแล้วกดตัว R ผม นี่เป็นการใช้เวทมนต์สายฟ้านะตกลงใส่หัวศัตรูนะครับอ่ามี damage ที่หนึ่งร้อย cooldown skill อยู่ที่ยี่สิบห้าวิครับผมถือว่าดีนะฮะอ่า skill ต่อไปผม skill ตัว T นะครับ skill นี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้ระยะไกลระยะใกล้นะผมจะยืนตรงนี้แล้วกัน อ่าชี้ใส่ศัตรูกดตัว T ครับผม อ๋อไม่ถึงว่ะ <laughs> ไม่ถึงนะฮะมากดตัว T กันเลยครับผม skill ตัว T นะครับผมก็เมื่อเรา warp เข้าไปข้างหลังศัตรูนะฮะศัตรูจะติด stun ครับผมอ่าผมไม่แน่ใจกี่วินะเมื่อศัตรูติด stun ของเราเราสามารถ combo skill ต่อได้คือการคลิกซ้ายนะครับผมอย่างนี้อ่าเมื่อเรา warp ไปหลังกดตีไปเลยนะผมนี่ศัตรูจะปลิวไปอย่างนี้นะฮะอ่า skill ตัว T นะผมมี damage อยู่ที่สามสิบห้านะครับ cooldown skill อยู่ที่สิบวิครับผมถือว่าเร็วมากเลยถือว่ามีประโยชน์มากนะครับผมอ่า skill นี้เรามาดู skill ต่อไปกันบ้างครับเป็น skill ตัว Y นะครับผม skill ตัว Y แล้วผมเป็น skill ใช้ระยะใกล้นะฮะกดตัว Y กันนะครับผม นี่เท่าที่ผมไปหาจากในเว็บมาผมมันบอกว่าเป็นการ stun สามวินะครับผม cooldown skill อยู่ที่สิบวินะฮะอ่าแต่ผมรู้สึกมันไม่ได้ stun ยังไงไม่รู้นะเพราะว่าผมทดสอบมาแล้วนะฮะเออหรือมันจะ bug ยังไงก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้จริงกันบ้างนะครับแล้วเราก็จะมาดู skill สุดท้ายของโหมด Sword Mode กันบ้างนะครับผมอ่ากดตัว F นะฮะนี่ จะมีไฟติดอยู่ที่ดาบครับผมอ่าจะทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้นะครับผมหรือติด burn นะฮะอ่าผมไม่แน่ใจ damage เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าผมผมทำการทดสอบผมคือตีคือโจมตีครบจำนวนหกครั้งนะคือ combo ของเขานะครับผมอ่าจะทำ damage ที่หนึ่งร้อยสามนะครับผมเพิ่มขึ้นมาจากหกสิบห้า หนึ่งร้อยสามนะไม่รู้ damage เพิ่มหรือเปล่า เพราะว่าเลือดมันลดเรื่อยๆผมเราตรวจตีอะไรอย่างนี้นะครับผมศัตรูจะติด burn นะฮะอ่าและไฟจะติด และไฟจะติดอยู่ที่ดาบประมาณสี่สิบห้าวินาทีนะครับผมอ่า ก็ถือว่าดีนะเป็น skill ที่เพิ่ม damage ให้เรานะครับ นี่ซึ่งว่า cooldown จะไม่ค่อยนานนะจากการคาดจะสิบวินะครับผมเดานะไม่สิบก็ห้านะครับผมเนี่ยตีอย่างนี้ผมเห็นไหมศัตรูจะติดไฟครับผมติดสถานะเผาไหม้นะฮะ damage ทำได้คือหนึ่งร้อยสามคือดีมากนะครับผม อ่าที่ไม่รู้ว่าผมยังมี skill teleport นะอ่าคือการกดตัว V ครับผมแต่ระยะการใช้ถือว่ากลางๆไม่ได้ไกลมากผมแต่ก็ไกลกว่าชาร่าเอ็กชาร่านะครับใช่ไหมเอ้ยเฟสชาร่านะครับอืม ตัว V ครับผมนี่ถือว่าไกลอยู่นะฮะประมาณตรงนี้ครับผมถ้าเฟสชาร่านี่จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับผมแต่ก็จะสุดตรงนี้อยู่นะถือว่าไกลครับผมแล้วก็ cooldown skill ที่เร็วนะฮะอยู่ที่ห้าวินะครับผมนี่ถือว่าไกลนะฮะถือว่าดี ดีดีดีไม่ถือถือว่าแย่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปตัวละคร Rimuru นะครับผม Rimuru นี่ผมว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องนะฮะคือมีทั้ง damage ที่ดีเลือดก็พอใช้นะผมเลือดถือว่าดีแหละ แต่ผมจะแค่ประมาณห้าร้อยนะฮะอ่าผมขอติดไป ศูนย์จุดห้า แล้วกันนะครับผมอ่า ลบไป ศูนย์จุดห้า แล้วกันคืออย่างอื่นดีครบทุกอย่างที่ผมต้องการนะครับ คะแนนผมให้ตัวละครนี้คือ เก้าจุดห้า เต็มสิบครับผม ศูนย์จุดห้า ก็บอกไปแล้วเลื่อนไปถึงห้าร้อยนะฮะ <laughs> น่าจะคนคนน่าจะห้าร้อยอ่ะจริงๆอ่ะน่าจะเกินห้าร้อยน่าจะไปใช้จริงสู้ตัวอื่นได้สบายผมแต่เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ damage มีมีหลายโหมดครับผมอ่าโหมดนี้โหมด stun ถ้า stun มีเยอะมากครับมีอยู่สามท่าเลยทีเดียวนะการ stun ของเขา ถือว่าดีมากครับผมและสามารถฮิวเลือดให้เพื่อนได้ดีมากๆเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวเราก็จะไป ไล่ฆ่า player คนอื่นกันนะครับผมอ่า ไปกันเลยอ๋อเกือบลืมเลยครับน้องๆ Rimuru ก็จะมี skill ท่า pose ของเขากันด้วยนะเป็นการกดตัว G นะครับผม นี่ เปิดนานไม่ได้ลิขสิทธิ์ขึ้นนะฮะอ่า อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนผมก็มีเรื่องจะบอกนะผมว่าคลิปนี้ถ้าลงช้าหรือลงช้าเกินไปก็ขออภัยนะครับผมเพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือน้องของผมเองนะอ่าแต่ไม่ใช่น้องแท้ๆผมเป็นหลานนะครับหลานของผมนี่เป็นทำการเล่นประทัดนะครับผมอ่าหรือประทัดอะไรเดี๋ยวผมขึ้นรูปมาคือประทัดลูกฟุตบอลนะฮะแล้วมันเกิดอุบัติเหตุก็คือ เอ่อมันระเบิดคามือผมตอนนี้เข้าตอนนี้กำลังส่งเข้าโรงพยาบาลตอนนี้กำลังผ่าตัดครับผมอ่าก็ขอให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครหลายคนเพราะว่าวันนี้เป็นวันออกออกพรรษาใช่ไหมน่าจะนะครับผมอ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะก็ขอทุกคนระมัดระวังตัวกันด้วยนะ save ตัวเองให้ดีๆครับผมสำหรับเรื่องก็จะมีแค่นี้ฮะก็จะบอกจะก็แค่อยากจะบอกให้ทุกคนระวังตัวเอาไว้กันด้วยนะครับอย่าเอาไปเล่นพิเรนนะครับมันอันตรายมากนะฮะอ่าก็เราก็จะไปไล่ฆ่าคนกันเลยนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์กับผู้เล่นคนอื่นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอ่าเราก็จะไปไล่ฆ่าคนกันนะครับผมเซิร์ฟนี้ก็บวกกันมันพอสมควรนะ อ่าต้องขออนุญาตปิดเสียงผมมีคนเปิดอ่ามีคนเปิดเพลงนะโอ้โหเปิดอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเอาลืมไปท่า stun นี่ว่ะ ว่าขึ้นไปไม่ได้โอ๊ยว้าผิด <laughs> เอ้ยว้าผิดว่ะ เอาไป โป้ง จะตายจะตายแล้วตายคือ ให้เปิดเพลงว่าบังอาจ อือโยนลูกไฟไปเอาโดนตัวนี้นั้นเออปล่อยไปแล้วกันนะผมเด็ก เอ้ยตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ โอ้สุกุนะเหรอ ตัวนี้เหรอสุกุนะ เพราะเราต้องใช้ดาบแล้วอ่ะผมขอ last shot แล้วกันโป้งโดน เอาไงล่ะ สุกุนะเอ้าไม่วับ What? What the fuck? โอ้โห อยู่ดีก็บั๊กนะฮะโอ้ไม่ชอบเลยนะครับผมน้องๆมาตอนนี้ stun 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 โป้งระเบิด ลายเวทไฟ ดูด <laughs> จะแตกนะจะแตกแล้วนะ ไฟธรรมดาแล้วกัน ฮึบฮับฮับฮับป๊อปป๊อปโอ้ไปโดนว่ะ ว้าไปด้านหลังก็ได้อ่ะนี่เขตตีสตันละฟันฟันฟันแตกชิว อ่ะโอ้ยเอ้ยเราเอาเราเราสามารถเดินในเวลาได้เหรอตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะ เอาเอาหายอันนี้หาย เจอ skill เวทไฟไป โดนปั๊บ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  combo combo โป้งฟาดหัวปิว นี่ stun ต่อ stun ต่อโอ้ยฟาดไปโดน ไปไหน ไปไหนเอ้าตัวนี้ตันพวกนี้ตันทาง เออเออเออตันบางทางเหรอโอ้ย warp หลบสิ warp โอ้โห ซิด ซิดเลย ชิบหายละ ซิด พี่ซิดเลยครับน้องๆอ่าคนปิดเพลงครับน้องๆมาเราจะได้เล่นแบบชิวๆไม่ต้องกลัวอะไร ฮึบ ตุยหลังตุยหลังตุยหลังฟ้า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 โป้งแตกใช่ไหม อ๋อไม่แตกเหรอแตกดิเออแตกซ้ำกันไว้ เฮ้ยผมเลยจะเปิดเพลงวะ บังอาจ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 ปิวสาม ฟาดฟาดต่อเอาชิบหาย skill cooldown ถอยก่อน หาทับก่อน เออเออเออโดนจะตายสามนะเอ้ยตายสองไม่ตายสามว้ายจุ๊บ โอ้โห โอ้ โอ้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราไม่ควรไปยุ่งกับกิลกาเมสอ้าเราเจอ อะ แหมออกเร็วจังเลยนะมึงก็รีบออกเกินไป ซ่อนตัวแหละน้องชาย น้องชายพี่เปิดโหมดไฟก่อนเออฮึบฮับโป๊ะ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 แตกแตกปิวสายฟ้าคอมโบ ตายซะเออตายแล้วหนึ่งเออ เกี่ยวเม็ดอยู่ไหนวะ มันก็ขยันตามล่าเพื่อกัน โอ้เจอละ เดี๋ยวกูว่าละกูว้าไปดิเออ ว้ามานี่ร้อนว้ามาเราจะว้ามาตรงนี้ เอาดิฮ่าฮ่าไม่ได้แดก นี่ไม่รู้เพื่อนยากเราเพื่อนกัน แต่พี่เอาเอาโดนตัวนี้เฉยเออ โบ โบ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 ขอฆ่าก่อนเออไปตายด้วย ไอ้ชิบะเออหลบทัน จะตายแล้วจะตายแล้ว อันตีใหญ่ไม่มา เป็นคาถาลายเวทแล้วกันโอเค แตกแตกหนึ่ง อ่าอันตรายจังวะเนี่ยแถวนี้ ผมว่าผมต้อง stun มาก่อน stun ปล่อยควันเอาควันรี cooldown อยู่ชิบหายเออ stun แล้วเว้ยตัวนี้ไม่ตายหรอ งั้นตายไปก่อนแล้วกันเนาะ นายนายตายไปก่อนนะฮ่าฮ่าโดนโอ้ โหแตกแล้วรู้ว่าโคตรเท่ อะไรวะ ว่า warp ออกโอ้โห warp ไม่ทัน โดนอีกแล้วเหรอ ผมไม่เจ็บหรอกมั้ง โอเคไม่ได้เจ็บอะไรมากเออผมอยากรู้รักษาจะ buff เลือดตัวเองหรือเปล่า รักษาเพื่อนนั้นต้อง buff ให้ตัวเองได้ดิลองลอง ไม่ได้โอเค แต่ไม่เป็นไรเรามีเลือดห้าสิบบวกกันนานแล้วพวกมึงเนาะ last shot last shot ฮะ last shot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  เออเอาเออใช่ลุ่มเซิงมันใช่น้องน้องน้องโอ้โหแต่มึงรัดที่พี่ไม่ยอมแต่มึงรัดที่พี่ไม่ยอมเก็บดาบก่อน อะไรมองหน้าเรื่องอุ้ย อะไรน้องนี่ดูเข้ามาดูเข้ามา stun รอ stun รอพี่ stun รอปุ๊บกลับล่างปล่อยขึ้นดาบ กลับล่างต่อ ควักดาบโอ้โหไอ้ตัวนี้นี่หว่าเอ้ย ให้หลายมือหลายมือ ห้าวเลยน้องงึบเอ้ยเปลี่ยนร่างกลับไปเลยโอ้จะใส่ตัวนี้เออไปเลยเอาตัวนี้ตายก่อนก็ได้ อือ ตายแล้ว ป้องแตก ฮึบเอาไม่ใช่ท่านี้พี่จะ warp เออเอาไม่ได้ warp ศพมัน ไม่เข้าใจพี่เลย อืออุ้ยมันโลบาเลียเออแตกเออเออเอาเอาหาเรื่องหาเรื่องออกมาดิ เข้ามาเดี๋ยวครับ ฮึบ warp กับหลังโอ้โหไม่ใช่ตัวนี้เออตัวนี้ก็ได้อะ ป้องแตกลบลบ skill อ่าฮ่านี่มันรู้มามาเพื่อนเราเพื่อนยากเฮ้ยตัวนี้รัดเราต้อง last shot เฮ้ยไม่ทัน แตกเออแตกดิแตกแตกเออจุ๊บอุ้ยเอาไงล่ะ เออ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 มันโอ้โหเซิร์ฟนี่มันมากโอ้ยนี่ไม่รู้ เออโดนโดนตัดแขนไปอันนี้แขนขาดหนึ่ง เออ อึ๊บอึ๊บอ่าตุยหลังฟาดแตก โอ้ยกี่มันแฟกกลับกี่คาเมนแล้วชิบหายแล้วเป็นไรวะ หึ ตะกี้เสียวหลังวูบไปเลย ไว้ฮึบ มา โดนบนหัว โบ้งเกือบแตก โอ้โหโอ้โหจะตาย แตกหนึ่ง โอเค มาดูดูเข้ามามาเร็วมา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 ใกล้ๆมาโอ้โหไม่มาว่ะ ไอ้ไอ้ไอ้นี่อุ้ย นี่นี่เราช่วยกินกันไปเอาแบบบุญคุณโชว์บุญคุณก่อนเรามีพระคุณอะไรนะมันจะไม่ไม่ฆ่าเรา เออแบบนี้หน่อยเออพี่โยมครับผมขอโทษครับเออครับโอ้ยโยมครับพี่อย่าเปิดคลิปได้ไหมครับเอ้ยอย่าเปิดเพลงได้ไหมครับผม ขี้เกียจลบขี้เกียจลบครับเหยียบตัดเออเออมันมันไปไหนโอ้โหสมนี่มันมากฮึบอ่าไม่ได้แดก เอ้าผิดตัวขอโทษ เออ โอ้โหจะตายจะตายแหน่ไม่ตายแล้วปุ๊บ ปล่อยพลังไฟปล่อยอะไรปล่อยให้หมดเลยอ่ะกูกดทุก skill โอ้โหมันก็เยอะแล้วกันแตกไหมอุ้ย เฉียดโอเคครับน้องๆก็จะมาเอ่อมาไล่ฆ่าคนต่อนะอ่า โอ้โหโอ้โหแบบตัวนี้โอ้โหไอ้เดิมด้วยขอโทษครับ อย่าโทษน้องเฮ้ยปุ๊บหลบก่อนไอ้นี่ไอ้นี่เราไหวไอ้นี่เราไหวแน่นอนเฮ้ย เอาใช่ไหมโอ้โหปาเลยคิวก็ไม่โดน โอ้โหทำไมชื่อคุณทุกตัวเลยวะ <laughs> ชื่อคุณมาก เหมือนรู้จักกันมาก่อนอะ <laughs> เออ มามาตัวนี้ตัวนี้จะตายไปที่น้ำ นี่แขนขาดแขนขาด ลาก่อนแขนขาดเลยน้องฮ่าฮ่าฮ่า ลาก่อนเฮ้ยฮึบลบเฮ้ย เจ้าบังอาจฮึบเฮ้ยโอ้โห วับกลับไปเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 มึงเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเออรอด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  เฮ้ย รอดรอดเลย ชิบหายเฮ้ยหลบอี เฉียดฉิวฮึบอ่าฮ่า นี่ต้อง The Matrix โอ้โห ชิบหายแล้ว ชิบหาย อือหือ น่าสนุกจริงๆเออ เฮ้ย ท่านผู้ชมครับผมจะดูนะครับอืม เห็นไหมตรงนี้ไล่ฆ่าหนัวน่าจะเป็นเราโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งแป๊บหนึ่ง อ่านแชทอยู่อย่าพึ่งอย่าเย็นอ่านแชทก่อนโอ้ยยังไม่ได้รีบเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอมาดาบต่อดาบมา มาดิ มาดิมาดิมาดิฮึบนี่โอ้ไม่รู้ว่าได้กี่ตัวดีอยู่ดีอยู่ ฮึบ มาดิก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ฮึบวาร์ปก่อนวาร์ปได้ไหมวาร์ปไม่ได้ โอ้โหโอ้โหเกือบ โอ้โหกูว่ากูชัวร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูรีบวาร์ปก่อนเลยขั้นแรกกูต้องรีบวาร์ปเลย วาร์ปดิไอ้เอ้ยไอ้บอกวาร์ปเฮ้ยไอ้โอ้โห พิงใครวะโอ้โห โอ้เฉียดหัวกูเลยป่าเบิดไป อืออือพวกมึงชอบรักใช่ไหมแบบเนี้ยฮะ อ้าวชิบหายชิบหายแล้ว เฮ้ยมันเกือบตายหมดแล้วนะ มึงคิดจะสู้กันเลยเหรอฮะ ตอนแรกๆสู้กันโคตรมันเลยอันนี้แม่งมาสามัคคีกันละไอ้มึงมาสามัคคีชุมนุมอะไรกันตอนนี้วะ เออ เฮ้ยเราต้อง last shot ผมว่าผม last shot ได้ตรงนี้ ไอ้ตัวนี้ตัวนี้อยู่นิ่งๆใช่ไหม โดน last shot <laughs> โดนโดนโดนไม่เห็นกูล็อก ไม่เห็นกูล็อกเฮ้ย ร้านร้านที่ไหนวะ นี่นี่นี่ เฮ้ยชิบหายไม่เห็นวะเฮ้ยมันเห็นกูเห็นกูแล้ว ลุกลุกโอ้ยกับ หมดหมดหมดอันนี้แหละอันนี้แหละเฮ้ยไม่โดนไอ้น้องไอ้น้องไม่โดน ไม่โดนนะแตกนะโอ้ยจะแตกว่ะ อุ้ยโดนล็อกชิบหายแล้ว
จะแตกว่ะ อุ้ยโดนล็อกชิบหายแล้ว จะแตกว่ะ อุ้ยโดนล็อกชิบหายแล้ว
ก็สนุกกันมากกันพอแล้วผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้จะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะอ่าก็ขอบคุณน้องๆที่ผมอยู่ในนี้ที่มาไล่ฆ่าผมก็เยอะนะ <laughs> เล่นไม่ได้เลยนะครับผมอ่าแรกๆผมแปลว่าเราต้องตื่นแต่เช้ามาอัดนะฮะ <laughs> กว่าจะรอดนะครับผมประมาณเก้าโมงขึ้นนี่โอ้โหตายทั้งเป็นเลยอ๋อก็ขอบคุณน้องๆทุกคนครับผมอ่านะเดี๋ยวก็จะให้ชื่อไว้แล้วกันอ่าเครดิตนิดหน่อยโอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรผมบ๊ายบายสวัสดีครับ